ก็มาคลิปต่อไปเป็นที่เรียบร้อยก็จะมาเล่นแพ็คของนะคะ ใช่ค่ะทุกคนฟังไม่ผิดค่ะแพ็คของ ขอย้ายกล้องก่อน คือก็แพ็คของกันนะใครที่อยากให้แพ็คอะไรก็สามารถขอมาได้นะคะ เป็นธีมก็ได้ค่ะทุกคนเป็นของสีชมพูของสีอะไรก็ได้หรือเป็นธีมอะไรก็ได้นะคะ ต้องไปหากล่องก่อนนะคะเราจะแพ็คแค่อันที่เราซื้อมาเท่านั้น มีกล่องหลายกล่องที่เราซื้อมาอยู่นะ ก็จะขยายให้มันใหญ่หน่อยเพราะว่าอันนี้เราจะ อุ้ย ใหญ่ไป พอแล้วค่ะทุกคน ขออภัยในเสียงนี้นะคะ อันนี้ไม่มีใครขอมาแต่เราทำเองนะ เราจะเอาเป็นธีมของ เป็นธีมพวกนี้นะทุกคน เป็นของคนรวยๆอ่ะ เป็นกระเป๋าแล้วกันนะ ก็กระเป๋าใบใหญ่มาก มันได้ใหญ่ขนาดนั้น ก็มาแพ็คกันต่อเลยค่ะทุกคน ก็จะมี iPhone ด้วยนะ คนนี้เขาชอบสีฟ้า ทุกคนรู้ใช่ไหมมันจะมีคนนึงที่ชอบสีฟ้า คนนั้นก็คือพี่ครีมไลท์นั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่ได้แพ็คไปให้พี่ครีมไลท์นะ เป็นเกมไม่เฉยค่ะ ก็มาหาของสีฟ้ากันเพิ่มเติมนะคะ ของสีฟ้าเราซื้อมาน้อยอยู่นะ ก็จะมีครีมด้วย ชื่อพี่ครีมหรือเปล่า ใช่ไหมน่าจะใช่แหละ <laughs> ถ้าต่อไปนะคะ ก็จะมีเป็นอันนี้ด้วยนะ เอาไปให้พี่ครีมด้วยไม่ล้อเล่น เป็นเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่ม ไอ้เจ้าเซรั่มตัวนี้มันชื่อเซรั่มอะไรนะทุกคนจำไม่ได้ใครจำได้บอกหน่อยนะ ก็จะเป็นอันนี้ต่อนะคะ คือพี่ครีมเหมือนชอบสีฟ้ามาก ก็เอาของสีฟ้ามาให้แล้วนะคะ ทั้งหมดเลยนี้ไม่มีของที่แตกต่างจากสีฟ้าเลยแม้แต่กระสักอย่างเดียว ต่อไปก็จะแพ็คแต่ของที่เป็นสีฟ้าให้พี่ครีมไปนะ พี่ครีมพอก่อนได้ไหมพี่ครีม โอเคพอแค่นี้ก่อนนะคะพี่ครีม เราไม่ได้แพ็คไว้ให้พี่ครีมนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ โอ้ย ก็ เดี๋ยวย้ายกล้องมาฝั่งนี้ โอเค ก็เดี๋ยว ทุกคนอาจจะงงว่ามันต้องใส่ตรงข้างใต้ก่อนจะใส่ของไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะ แต่ว่ามันใส่ไม่ได้นะทุกคน คือเราเคยบอกไปแล้วอะ แต่เราไม่เคยบอกนี่ คือมันแบบ มันใส่ไปแล้วใช่ไหมทุกคน พอใส่ไปปุ๊บ มันเวลาพอเราใส่ของไปทีเนี้ย มันก็วางได้แหละ แต่พอเราใส่ของไปทีเนี้ย คือมันจะไงรู้ไหมทุกคน มันแบบ คือแบบ มันอันนั้นน่ะ มันทะลุอ่ะ มันทะลุเข้าไปข้างในเลยอ่ะ นั่นแหละทุกคน ก็หาฝาปิดก่อนนะ ฝาปิดอยู่ไหนเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันฝาปิดอีกแบบหนึ่งนี่ทุกคน ลืม เอาไม่เป็นไรรู้แล้ว ไม่เห็นยากลำบากเลยทุกคนก็แค่ทำแบบนี้แค่นี้ก็ได้เลย เราเห็นพี่ที่เราโหลดอันนี้มาก็เพราะว่าเราเห็นพี่คนนึงเขาทำอ่ะ เราเลยอยากเล่นบ้างก็เลยลองไป เราก็ไม่รู้ว่ามันชื่อเกมว่าอะไรก็เลยบอกพิมพ์ไปว่าเกมแพ็คของแล้วมันก็ขึ้นมา อย่าลืมนะคะแพ็คตัวของสีฟ้าไปให้พี่คิม แต่ไม่ได้แพ็คไปให้พี่คิมนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาสแกนจ่าย แล้วก็มีเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวเอาสติกเกอร์สีฟ้าไปให้พี่ครีมหน่อยดีกว่า ก็เราไม่ได้แพ็คไปให้พี่ครีมนะทุกคน เฮ้ย มาได้ไง อ๋อ เมื่อกี้กดผิด ก็จะมีเดี๋ยวสติกเกอร์อยู่ไหนเนี่ย สติกเกอร์สี สติกเกอร์สีฟ้าอยู่ไหน มีไหมเนี่ย โอ้นี่ไง สีฟ้า เดี๋ยวนะลองหาก่อนแป๊บนึงมันจะมีอันนั้นอยู่อะ หาก่อนนะทุกคน ทีนี้ก็ยาวเหมือนเดิมเลยยาวทุกคลิปนะทุกคน อันนี้ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะเราใช้แอปนะทุกคน ไม่ได้ใช้อะไรนะเราใช้แอปค่ะ อยู่ไหนเนี่ย เออช่างเถอะเดี๋ยวก่อนนะ เราจะพิมพ์อันนี้ไปให้แทนแล้วกัน โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย